สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาสู่ความเหนื่อยล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน Modern Day นะคะเหนื่อยล้าตรงไหน เพราะว่ามีแต่คนให้กำลังใจฉันมากเลย ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะ มันจะมีแต่ซอมบี้โหดๆทั้งนั้นเลย โอเคไปตอนนี้นะคะ ด่านที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เฮ้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รอบนี้เราก็จะได้ plant ตัวใหม่ ตัวนี้เปล่าที่บอกว่าโหดอ่ะใช่ตัวนี้เปล่า รอบนี้จะได้ plant กี่อีกกี่ตัววะ เออ มันก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วนี่หว่า งั้นเห็นเขาบอกว่าตัวนี้โหด ก็จะรอดูนะว่ามันเป็นยังไง อ่ะ ไปกัน ด่านนี้ นั่นไง ทุกคนบอกว่าตัวลักบี้โหดมาก แต่ว่ายังไม่เคยเจอของจริงเลยทุกคน คือเจอในภาคหนึ่งก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าภาคนี้ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่า ที่แน่ๆ เราควรจะเอาแม่เหล็กไปก่อนใช่ไหมทุกคน เอ๊ะทุกคน ตัวนี้นี่มันยิงลูกโป่งปะไอตัว home homing thistle เนี่ย เอ้ย มันอัปเกรดได้ด้วย อัปเกรดก่อน ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าลองเอาไปดูค่ะ เอาล่ะทุกคน เอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลย ไปดูกัน นี่ฉันไม่ได้เอาทานตะวันอะไรมาเลยนะ เอามาใส่ไอเนี่ย บนสองบนสอง เพราะว่าเพิ่งซื้อมา เอ้า ฉันบอกทุกคนว่าฉันซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ไม่ได้บอกหรอ คือบอกตอนเล่น quest ไง พอดีมีมีเล่น quest ด้วยทุกคน คนที่ไม่ได้ดูคลิปตอนเล่น quest ก็จะไม่รู้ว่าฉันซื้อตัวนี้มา แป๊บหนึ่งนะ งั้นไล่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 ลง ไล่ลงไอ้ตัวนี้ก่อน โอเค โอเค ไล่ลงตัวนี้ก่อนทุกทุกแถว โอเค ได้อยู่ป่ะ ได้อยู่ป่ะ เออ แล้วก็ไล่ไล่ปิดก่อน ไล่ปิดกั้นก่อน ปิดกั้นตรงนี้ก่อน วิวิหนังสือพิมพ์แม่ง หนังสือพิมพ์แม่ง มาเหรอ มาเหรอหนังสือพิมพ์ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ รอฉันมีตังค์ซื้อก่อน อะ หนังสือพิมพ์เริ่มโมโห หนังสือพิมพ์เริ่มโมโห เฮ้ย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 ใจเย็น งับ ตก ตกใจ ตกใจ เอ้า ทะลุมิติก็มา โอเค แม่งมาเสียงแม่งน่ากลัวมากเลยทุกคน อ่าโบเวอร์ก็มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลอง test กับตัวนี้ดิ ได้ปะ test กับตัวนี้นะ มัน มันเจาะลูกโป่งปะ มันเจาะว่ะ มันเจาะ เออ มันเจาะลูกโป่งได้ ให้ลูกโป่งร่วงเฉยๆ โอเค โอเค เสียงมันน่ากลัวดีวะ เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่จะเหวี่ยง อ่ะ งับมันไม่ทัน ไม่เป็นไรค่ะ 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 ไม่มีตังค่ะ ไม่มีตังค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นนะคะ อึบอึบอย่า ไม่ ไม่โหไอตัวป่วนมาละ ฉันทำอะไรไม่ได้ฉันไม่มีตังค์ ตัวป่วนมา เดี๋ยวเงินก่อน เงินทองจงมา เงินทองจงมา แล้วฉันจะเอาแม่เหล็กมาทำไมเนี่ย ในเมื่อฉันซื้อแม่เหล็กดูดดูดดูดหัว เอาไอ้นี่มันไม่มีหัวเหล็กเหรอนึกว่าดูดหัวเหล็กได้เหมือนภาคหนึ่ง ไม่ใช่แล้วทุกคน ไม่ใช่แล้วเอาวางซ้อนสองอันเลย ฮึบงับลูกงับโอเค เอาไอตัวหนังสือพิมพ์แม่งโกรธ โกรธใครมาก็ไม่รู้งับไปก่อนโอเค เฮ้ยมีแตกว่ะรอบนี้มีแตก งับ เอาโบเวอร์ไปโบเวอร์โบเวอร์โบเวอร์พัดไปโอเค เฮ้ยเฮ้ยต้องใช้แผ่นฟูตรงนี้แล้วว่ะ ฮึบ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  กดใครมาอย่า ใจเย็นๆมันกระแทกก่อนรอบหนึ่งใช่ไหมทุกคนมันจะกระแทกก่อนรอบหนึ่งใช่ไหม หนังสือพิมพ์แม่งตรงนี้ต้องมีโกรธแน่ๆเลย ฮึบ สรุปไอ้นี่ไม่ work เลยทุกคนไอ้ แม่เหล็กมันไม่ได้ช่วยดึงหัวของไอ้ตัวตัวลักบี้อะทุกคน อ้าวข้างบนจะแตก เงินมาเงินมา เฮ้ยคือ เอาไงดีวะ งับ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 สองตัวโอ๊ย มันไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไอ้นี่ก็มีเดี๋ยว ฮึบฮึบฮึบงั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 บโอ้โห ไม่ทัน คือฉันวางไว้จะจัดการมันแล้วมันไม่ทันนะมันเหวี่ยงไม้มาเอาข้างล่างก็จะแตกเหรอ ข้างล่างก็จะแตกทุกคน ฉันวางฉันรอวางฮึบงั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 บ ไม่นะฉันจะสู้ฉันจะสู้ขาดใจเลย ฉันจะสู้ขาดใจเลย ทุกคนว่าสู้ได้ปะเนี่ย ไม่ได้ก็ยอมไปเถอะใช่ไหมไม่ได้ก็ยอมไปเถอะ ไม่ไม่ไม่ยังยังยังฉันสู้อยู่ฉันสู้ ฉันสู้ขาดใจ ใจเย็นๆไอ้นี่ก็วางไม่ได้ทุกคนเราจะจัดการอันนี้ยังไงดีวะเนี่ย สองตัวละสองตัวละ ไม่น่านะไอ้นี่น่าจะแตกก่อน เนี่ยมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วจบค่ะ <laughs> เรียบร้อยค่ะอ่ะโอเคอย่างน้อยก็รู้ว่าไอ้ตัวลักบี้มันตุ่ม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 มากระแทกก่อนรอบแรกใช่ปะอ่ะไปโลกที่สองยี่สิบสองค่ะเฮ้ยอย่างงี้อ่ะฉันชอบให้หมุนหมุนใช่ไหมอ่ะมาจัดการเนี่ยฉันเจอแล้วเนี่ยได้อันนี้ก็ได้เลย เรียบร้อย นี่ซอมบี้ไม่มาเลยฉันใช้ฉันใช้ไอ้นี่ซะแล้วอะทุกคน ฮึบ โอเคมันต้องการเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าเหรอมาเดี๋ยวจะทำด้วยความรวดเร็วนะทุกคนนะแป๊บนึงนะทุกคนเตรียมตัวดูได้เลยฉันจะทำด้วยความรวดเร็ว ฮึบ ฮึบนี่ ฮึบ เอิ่ม ฮึบ โอเค อุ้ยอยากรอตรงเนี้ย รอตรงนี้ให้มันได้ห้าอันไม่ได้วะ ไม่เป็นไร เล่นไปก่อน ฮึบ ฮึบ โอเค โอเค เออ เห็นไหม ทุกคน เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่อันนึง นิดนึง ตอนนี้ฉันก็ยังเห็นอยู่ ก็ยังเห็นอยู่ ก็ยังเห็นอยู่ ซื้ออันนี้ได้แล้วเนี่ย โอเค โอเค เออ อ่ะ ลงมาตรงนี้ สามสิบเอ็ดแล้ว โอ้ บางทีมือก็ไปเร็วนะ ฮึบ โอเค ได้อยู่ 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 โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ สี่สิบหกแล้ว เพิ่มไปตรงนี้ละกัน ฮึบ ตูม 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 ได้อยู่ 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 โอเค ห้าสิบเอ็ดแล้วทุกคน มา โอ้ อะไรเนี่ย เงินเยอะมากเลย โอ้ อะไรวะ นี่ฉันทำอะไรเนี่ย ยังไม่ทำอะไรเลยทุกคน มือฉันจับมั่วๆแม่งก็ได้แล้วอะ งงมากเลย ทำไมด่านนี้มันง่ายจัง ยี่สิบสอง อ่ะปะ ด่านที่ยี่สิบสามค่ะ ด่านนี้ง่าย ด่านหน้าแม่งหินเลยใช่ไหม หูโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หู ฉันว่าแล้วทำไมด่านเมื่อกี้แม่งง่าย ดูด่านนี้ดิ ปลาหมึกมาอย่างงี้ กับกระถ้วยอย่างงี้ ตัวบินมาอย่างงี้นะคะ แล้วก็หนังสือพิมพ์อีก แย่แล้ว เฮ้ย แต่ว่าให้ตัวนี้มาเหรอ อ่ะ เพื่อความปลอดภัย เราเอาไปอย่างนี้ละกัน นี่ก็เล่นสายมืดกันเกือบหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว กำลังคิดอยู่ว่าไม่เอาตัวนี้ไปได้ไหม โกบูม ถ้าไม่เอาไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาโบเวอร์ไปแทน เออ เผื่อไอตัวบอลลูนมันมากันเยอะไง อ่ะ ไป ฉันไม่มีเงินสำรองนะทุกคน มา เร่งเวลาค่ะ คิดถูกหรือเปล่าวะ ที่ไม่ได้เอาไอโกบลูมมา เอิม อันนี้ตรงนี้ได้ไหม จะเรียงเหมือนเดิมค่ะ จะเรียงเหมือนเดิม อึบ เอ้ย ขอ ขอ ขอเวลาฉันบ้าง เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอะ เดี๋ยวนะ ขอลองก่อน ไว้ข้างหน้าข้างหลังก็ไม่รู้ คืออะไร <laughs> ฉัน ตายละ ฉันเล่นไม่เป็นจริงๆว่ะ แย่แล้วทุกคน แย่แล้ว แย่แล้ว ฮึบ ฉันจะไม่ให้แตกนะ แต่ฉันจะไม่ให้แตกนะ แต่ฉันจะไม่ให้แตกนะ เย้ ทุกคนฉันพยายามแล้วนะ ฉันพยายามอย่างที่สุดแล้ว โอเค อันนี้ โดนเสียบเข้าไป <laughs> โดนเสียบ เอาสิ เอาสิ เฮ้ย ข้างล่างแม่งมาอีกแล้ว โอ้ย โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ทุกคน ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เงินมันไม่ค่อยมีด้วยไง แป๊บนึง แป๊บนึง เฮ้ย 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 เดี๋ยว ไอตัวนี้แม่งก็ เฮ้ย ดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว เอาอันนี้ไปก่อน หมุน โอเค ไอตัวนี้โหดใช่ปะ โหดปะ โหดปะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ดี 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 แต่ว่าแพ้ไอ้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องปลูกเยอะๆแล้วไอตัวเนี้ย ฉันแค่ยังไม่รู้จักมันก็แค่นั้น แต่ถ้าฉันได้รู้จักแล้ว ฉันได้ทำความรู้จักแล้ว ฉันก็จะเริ่มหลงรักมัน ใช่ไหม เดี๋ยว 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 แล้วถ้าเกิดใส่แผ่นฟูดล่ะ เอาเดี๋ยว ฮึบ ใส่แผ่นฟูด ปึ๊บ ทำไม <laughs> รอมูเวอร์ฉันแตก ฉันแตกอย่างขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย เหมือนจะเข้าใจละ แต่แป๊บนึงนะ แป๊บนึง มันรู้สึกว่ามัน delay ช้ามากเลยตัวเนี้ย อ่า อ่า โอเค โอเค เดี๋ยวด่านหน้ามาลองกัน <laughs> ด่านนี้มันมีตัวอะไรวะ มีตัวกระโดด อะไร ตัวนี้คืออะไรวะ เฮ้ย ไอตัวกระโดดที่มันมีประทัดนี่คืออะไร ฉันไม่รู้ แต่ว่ารอบนี้ขอเรียนรู้เกี่ยวกับไอตัวนี้ก่อนแป๊บนึง อ่ะทุกคน ไปกัน หาเงินก่อน ฮึบ โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ เอ่ม เดี๋ยว ใส่ อ่ะ ใส่อันนี้ข้างหลังก่อนก็ได้ อ่ะ อ่ะ อันนี้ใส่แถวหน้าเลย อ่ะ อ้าว มีตัวบินมา แย่แล้วทุกคน เดี๋ยว เพื่อความสวยงาม <laughs> เพื่อความสวยงาม ฉันจะให้มันแตกไปก่อน <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย เพื่อความสวยงาม ฉันจะให้มันแตกได้เหรอ ทำไมมันไม่ทำงานวะ ทำงานสิลูก ทำงาน อ่ะ ให้กิน ติดพิษไป ติดพิษไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฉันขอกำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ทุกคน ฉันกำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ เฮ้ย ใจเย็นๆสิพี่น้อง อย่ามาอย่างนี้สิ โอเค โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวนะ ได้อยู่ ทำงานหน่อย คือมันจะทำงานของมันเอง แล้วแต่อารมณ์มัน อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย พิษ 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 ใส่พิษ ใส่พิษเข้าไป ใส่พิษเข้าไป ใส่เข้าไป เงินมา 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 ใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ ฮึบ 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 ตูม โอเค โอเค เริ่มดีละ เริ่มดีละ แป๊บนึงนะทุกคน ใจเย็นๆนะทุกคน ฉันกำลังจะรุ่งเรืองแล้วแป๊บนึง รอแป๊บนึง แคนฟูดก็มาน้อยมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย ไอ้ตัวนี้โดนกำจัดหมดเลยทุกคน อ้าว มูน มูนตายแหละ เดี๋ยวตัวนี้ให้กินพิษ โอเค โอเค ระเบิด ระเบิดไปก่อน ฮึบ ตุ้ม เอา อ๋อ อ๋อ ทัน เอา โอเค ชนะแล้ว <laughs> โอเค ชนะแล้ว ถ้าไม่ติดเรื่องตอนแรกนะ เรื่องลูกโป่งใช่ปะ ตอนแรกเกมนี้ก็ดูดีนะทุกคน เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้มีทั้งเล่น quest ด้วย แล้วก็เล่นด่านนี้ด้วยนะคะ เป็นไง ฉันเข้าใจแล้วนะ Shadow นะคะ ก็เล่นได้ทุกแบบแหละ เออ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย